สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายเนื้อหาตัวเต็มของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 250 ชื่อตอนว่า Turn the Table หรือชื่อภาษาไทยก็คือพลิกกลับ เนื้อหาในตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกและก็เข้มข้นแบบสุดๆ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว เป็นการต่อสู้ระหว่างฮักไคกับมิซึยะคุงปะทะ2พี่น้องไคทานิ ผลสรุปก็คือฮักไคและมิซึยะคุงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ และถึงแม้ว่าแก๊งโตเกียวมันจิไครุ่นที่ 2กำลังจะกุมความได้เปรียบ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะประมาทได้ เพราะว่าถ้าหากมีใครคนใดคนหนึ่งพ่ายแพ้ไป จะทำให้สถานการณ์ทั้งหมดพลิกกลับไปในทันที ซึ่งการต่อสู้ระหว่างสองพี่น้องซันสึกับเซนจูก็กำลังเริ่มต้นขึ้น ทางด้านอาคุงนะครับก็เข้าต่อสู้กับมาราดาเมะชิออน และเรื่องราวของตอนที่ 250 ก็เปิดฉากขึ้นที่การต่อสู้ระหว่างทาเคมิจิและคาคุโจที่คราวนี้นะครับเราก็จะได้เห็นหน้าตาของทั้งสองคนว่าบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ นั่นแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ดูเดือดมากๆจริงๆ คาคุโจที่เห็นทาเคมิจิไม่ล้มลงไปสักทีก็ตะโกนขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดว่าฉันจะต้องอัดนายกี่ครั้งนายถึงจะล้มลงไปเนี่ย แล้วก็ตัดกลับมาที่ทางด้านการต่อสู้ระหว่างอัคคุงกับมาราดาเมะชิออน ตัวอัคคุงนะครับที่โดนมาราดาเมะชิออนอัดไปอย่างหนักในตอนที่แล้ว ก็กำลังลุกขึ้นพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ตัวเขานั้นไม่มีวันที่จะแสดงความขี้ขลาดออกมาเด็ดขาด เพราะว่าเขากำลังสู้เคียงข้างกับทาเคมิจิ หนึ่งในคนที่กล้าหาญที่สุดที่เขาเคยรู้จักมาในชีวิต แล้วอาร์คคุงนะครับก็พูดท้าทายไปที่ชิออนว่าให้บุกเข้ามา ทางด้านชิออนที่เห็นปลาซิวปลาสร้อยอย่างอาร์คคุงลุกขึ้นมาได้ ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาในทันที พร้อมกับพุ่งเข้าไปเพื่อที่จะอัดอาร์คคุงโดยในมือของชิออนนะครับก็กำสนับหมัดอยู่ อาร์คคุงที่เห็นชิออนใช้อาวุธในการต่อสู้ ก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ขี้ขลาดเอ้ย นี่นายใช้อาวุธนี่หว่า พร้อมกับตัวเขานะครับโยกหัวหลบหมัดของชิออนที่พุ่งตรงเข้ามาในทันที แล้วก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธว่า แกไม่มีทางขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ ด้วยวิธีการแบบนี้หรอกเฟ้ย แล้วอาร์คคุงนะครับก็สวนหมัดกลับไป ซึ่งหมัดของอาร์คคุงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหมัดที่มีความรุนแรงมาก เพราะว่าสวนแรงของชิออนที่พุ่งเข้ามานะครับ หมัดของอาร์คคุงเข้าไปเต็มหน้าของชีออนอย่างจังจนหน้าตาชีออนบิดเบี้ยวเลยทีเดียว ชิออนนะครับสลบในทันทีกลางอากาศ และผลการต่อสู้ของคู่นี้ก็เป็นอัคคุงเป็นฝ่ายชนะ การพ่ายแพ้ของชิออนติดติดกันกับการพ่ายแพ้ของสองพี่น้องไฮทานิทำให้เหล่าสมาชิกแก๊งโตเกียวมันจิไครุ่นที่ 2 ต่างก็คึกคืนขึ้นมาเป็นอันมาก เพราะว่าแม้พวกเขาจะมีจำนวนที่น้อยกว่า แต่นั่นก็ทำให้พวกเขายิ่งมั่นใจว่าการศึกครั้งนี้ พวกเขาสามารถที่จะชนะได้ ทุกคนนะครับต่างกู่ร้องชื่อโตมานออกมาอย่างไม่ขาดสาย จนกึกก้องไปทั่วบริเวณ เสียงตะโกนดังไปจนถึงอีกบริเวณหนึ่ง ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างวากะกับอินุอิ วากะนะครับถึงกับพูดออกมาด้วยความแปลกใจว่า พวกโตเกียวมาจิไคดูท่าทางมีชีวิตชีวาจังนะ ในขณะที่อินุอิตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวเขายิ่งจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด และอินุอินะครับที่สงสัยว่าทำไมวากะถึงเปลี่ยนข้างมาอยู่กับไมกี้ทั้งๆที่ตลอดมาก็อยู่กับเซนจูมาตลอด ตัวอินุอิได้ถามวากะไปถึงความสงสัยนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วากะที่ได้ยินดังนั้นก็ทำหน้าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดกลับมาว่า เรื่องนั้นใครจะรู้ล่ะ ถ้านายอยากรู้นะ ก็ลองถามคนที่อยู่ข้างหลังนายดูสิ ยังไม่ทันจะขาดคำอยู่ๆอินุอิก็โดนตบจากด้านหลังจนกระเด็นไป และคนที่ตบอินุอิก็คือเบงเคนั่นเอง เบงเคที่เห็นว่าวากะนะครับไม่ยอมเผด็จศึกอินุอิสักทีก็ตะโกนออกมาด้วยความหงุดหงิดว่านายมัวทำอะไรอยู่ มัวแต่เล่นอยู่ได้ พออินุอิเห็นว่าเป็นเบงเคก็อยู่ตรงนี้ด้วย นั่นทำให้เขายิ่งเข้าใจสถานการณ์ได้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่หูที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นในอดีต เบงเคนะครับพูดขึ้นมาว่ามาพลิกกระดานกันเถอะ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใจดีเหมือนกับวากะหรอกนะ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างเซนจูกับซันสึ โดยมีโคโค่ยืนมองดูอยู่ห่างๆ เป็นเซนจูนะครับที่โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวจนเลือดเต็มหน้าในขณะที่หน้าตาของซันสึนั้นไม่ได้มีริ้วรอยบาดแผลและความเหนื่อยอะไรเลยแม้แต่น้อย ซันสึที่เห็นเซนจูโดนอัดง่ายๆอย่างนั้นนะครับก็พูดเยาะเย้ยขึ้นมาว่าเป็นอะไรไปล่ะเซนจูเธอเนี่ยไม่ได้เก่งเหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยนะ ในขณะที่เซนจูนั้นตัวเธอดูเหมือนกับว่าไม่ได้มีสมาธิอยู่กับการต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้า เพราะเธอรู้สึกผิดกับซันสึมาโดยตลอด เธอพูดขึ้นมาว่าตัวเธอจะยอมรับความพ่ายแพ้นี้เอง มาจบเรื่องทุกอย่างที่นี่กันเถอะ เธอเบื่อแล้วกับการต่อสู้ระหว่างพี่น้องแบบนี้ เธอรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอทำกับซันสึมาโดยตลอด ในวันนั้นที่เธอโกหกไปว่าคนที่ทำของเล่นของไมกี้พังก็คือซันสึ จนทำให้ไมกี้เนี่ยครับไปทำร้ายซันสึสร้างบาดแผลให้กับหน้าของซันสึ พี่ฮารุฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ เซนจูพูดขอโทษพร้อมทั้งน้ำตาที่เอ่อออกมา แต่ยังไม่ทันจะพูดจบอยู่ๆซันสึก็ฟาดท่อแป๊บเข้าไปที่หัวเซนจูอย่างจัง จนเธอกระเด็นออกมาแล้วก็สลบไป พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นตัวเธอไม่ได้เข้าใจอะไรหรอก การพ่ายแพ้ของเซนจู อดีตหัวหน้าแก๊งบามัน ทำให้สมาชิกแก๊งคันโตมาจิไคเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาพร้อมกับตะโกนว่า สถานการณ์พลิกกลับแล้ว และการที่สถานการณ์พลิกกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็ว นั่นยิ่งทำให้สมาชิกของแก๊ง โตเกียวมันจิไครุ่นที่ 2 ถึงกับตระหนกเลยทีเดียว ในขณะที่ทาเคมิจินะครับที่เห็นสถานการณ์เป็นแบบนั้นก็รู้สึกได้เลยถึงความตึงเครียดขึ้นมาในทันที แล้วซันสึก็พูดกับเซนจูที่นอนสลบไปว่าสิ่งที่เซนจูทำในวันนั้น มันเป็นเพียงแค่ตัวกระตุ้นก็เท่านั้นเอง และเรื่องราวของตอนที่ 250 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกแล้วก็เข้มข้นแบบสุดๆเลยนะครับ เอาละครับ และ part นี้เราก็จะมาคุยถึงเนื้อหาในตอนนี้กัน ผมคิดว่าการที่เซนจูพ่ายแพ้ฮารุจิโยงอย่างง่ายๆ นั่นเป็นเพราะว่าตัวเธอคงรู้สึกผิดก็เลยยอมโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียว แบบคำพูดที่เธอพูดนะครับว่าเธอจะยอมรับความพ่ายแพ้นี้เอง ส่วนทางด้านเบงเคกับวากะที่เปลี่ยนฝั่งมาอยู่กับไมกี้นะครับ จะต้องมีสาเหตุเบื้องหลังแน่ๆ และผมคิดว่า2คนนี้นะครับ น่าจะเป็นคนดี บางทีเขาอาจจะเห็นว่าไมกี้เป็นน้องชายชินอิจิโร่ก็เลยมาติดตามก็ได้ หรือไม่นะครับ2คนนี้อาจจะวางแผนที่จะกันเซนจูให้ออกจากวงการนักเลงไป ก็เลยมาติดตามไมกี้แทน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ คนที่จะต้องมาติดตามไมกี้ก็คือเซนจูนั่นเอง และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับไมกี้ ผมคิดว่าเบงเคกับวากะจะต้องมาช่วยสู้แน่ๆ และการที่สถานการณ์พลิกกลับอย่างรวดเร็วก็ยิ่งทำให้หลายๆคนนะครับ เฝ้าลุ้นว่าใครเนี่ยจะมาช่วย นี่ขนาดฮันมะยังไม่ได้ออกมาสู้เลยนะครับ หรือว่าไทจูจะมาจริงๆ แต่มันก็น่าสนใจนะครับ ว่าถ้าไทจูมาเนี่ยจะมาในรูปแบบไหน จะมาคนเดียวหรือจะมีพรรคพวกมาด้วย ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครมีอะไรคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้ และก่อนจากกันก็จะเหมือนเช่นเคยจะเป็นช่วงคลิปแนะนำ คลิปแรกอธิบายตอนจบและสรุปเนื้อเรื่องของ Attack on Titan กับความจริงทุกอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ คลิปต่อมาความหมายที่ถูกซ่อนอยู่ในชื่อตอนถึงเธอในอีก 2,000 ปีต่อมา คลิปต่อมาก็เป็น Series ไขความลับปริศนาสมบัติลับวันพีซถ้าใครอยากรู้สมบัติลับวันพีซคืออะไร ก็ไปติดตาม Series นี้ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ